น้อยน้อยไปนิดหนึ่งครับต้องต้องให้ขยับมาทางนี้
สภาพนะคะ
ตื่นกี่โมง
ตื่นแต่งหน้าตีสองถามว่าตื่นกี่โมงตีสองครึ่งค่ะ
<laughs>
นัดช่างตีสองตื่นตีตีสองครึ่งสายไหมสายสุดๆ
กี่โมงแล้วหกโมงแล้ว
หกโมงแล้วนะคะเวลาณเวลานี้นะคะ พระจะฉันฉันอาหารเช้าแล้วนะคะ แต่ว่านางงามยังไม่เสด็จนะคะ นางงามสู้พระอินทร์อยู่ค่ะ
ที่บอกว่าสู้ๆคือ
สู้พระอินทร์อยู่
ที่อยู่ตรงนี้คือจิตเอออะไรอยู่
อยู่แค่ล่าง
อยู่แค่ล่าง
อยู่บนเตียง
ถูกต้อง
พยายามแล้วหนูพยายาม
เป็นกายหยาบ
ตอนนี้นะคะจากห้องแต่งตัวได้กลายเป็นเสถียรธรรมสถานแล้วค่ะเพราะทุกคนนั่งสมาธิกันหมด
นี่
สมาธิอยู่
สมาธิอยู่ ดวงจิตแก้วใส
แปลว่า
การนั่งสมาธิให้มีดวงจิตที่เป็นเป็นบริสุทธิ์
เออใช่
แก้วใสเช่นแบบนี้คือดวงจิตแก้วใส อืม ดวงจิตแก้วใส fresh ไหม
โอ้ย
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลยอ่ะสามคนอ่ะ
อันนี้อยากแล้วฉันจะ
งาม หน้าตาทุกคนดูนอนมาเต็มอิ่มเลย
อิ่มบุญแล้วค่ะ แต่ยังไม่อิ่มนอน
หน้าเดิน ไม่ใช่หน้าเดิน
หน้าเดินเอาหน้า
เอียงเอียงแบบไม่ต้อง
คริสต์มาส ธีมคริสต์มาส
มาแล้วนะครับอันดับแรกเลยมารับพวงมาลัยก่อน
ไปสักการะพระองค์ท่านด้วยนะคะบูรพกษัตริย์
ที่ราชราชินีจุดมาร์ค
สีแดงสวยงามเข้ากับชุด
เลย
คริสต์มาส
คริสต์มาส
ดีค่ะ งามอย่างไทย
เรื่องเรียกไปนะ
แล้วพวงมาลัยเวอร์มาก
ลูกกระเทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง ถูกต้องรู้เลยว่า
ห้ามเดินเหยียบนะครับ ต้นแหลมเดินข้ามลงน้ำ
ชิบหายแล้วนะ
โอเค
ท่านจอยๆรู้รู้ว่ามันเหนื่อยกิจกรรมเพราะแม่ก็เคยเป็นนางงามมาสมัยก่อน นิดนึงนิดนึงประเทศไทยเราตั้งแต่กรุงสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์เรามีพระมหากษัตริย์มากถึง ห้าสิบสาม พระองค์นะคะแต่ว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่เป็นมหาราชหรือว่า King the Great เนี่ยกี่พระองค์มีใครตอบพี่ได้ลองไหมคะเกือบเกือบแล้ว ยังไม่ถูกแปดแปดถูกต้องค่ะ
ตีกอล์ฟเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
นี่ถือแอปเฉยๆเหรอ
ใช่ถือ
ถือเอาสวย
มันก็ดูแบบเหมือน professional
นี่เห็นไหมเรามาตีกอล์ฟค่ะ
ไม่ค่ะขับรถเล่นเอา
ตีกอล์ฟเป็นไหมคะวันนี้
ตีค่ะแต่ว่าอันนี้ตีมือซ้าย
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยถนัดมือซ้ายก็เลยตีกอล์ฟมือซ้าย
เออเลยวันนี้เจอเทคนิคการตีกอล์ฟมือซ้าย
ใช่ค่ะ โอ้ไม่ได้เอาถุงมือมาเสียดายมากเลย
เราตีกอล์ฟไม่เป็น
เราไม่มีเสียงเลยอ่ะ
ทำเสียงหน่อยอยู่ดิ
จับไม้ถูกเนาะ
อุมาปิมปา
เอา
เร็วๆ one let's go
เร็ว
สวยค่ะ ไปได้ค่ะ
เน้นท่าพอพี่บีไม่ต้องเน้นเข้าเข้ารู
สองหนึ่ง
อย่าหลอกกันอย่าหลอก
จูดี้จับไม้ไงอ่ะ
จับนี้บนกับล่าง
ปอตีไปข้างหน้าลูก
แล้วโอปอก็เล็งก่อนก็ได้ แล้วโอปอก็ยกแล้วก็ตีไปเลยหมุนไปข้างหลังเลยเหวี่ยงไม้ไปข้างหลังเลย
น่ากลัวมาก
นี่แหละค่ะสวยท่าสวยค่ะแขนตึงๆค่ะ
ไม่ได้
มองลูก
นี่ลอง
ทำไมมันไม่ไปวะ
ไม่
เออได้
ขอบใจนะ
ไปเลยไปเลย
เห็นไหม
มันจะโดนไหมอ่ะ
อุ้ย
ตกน้ำไปเลย
จมน้ำไปเลยเออแต่ถือว่าเก่งนะ
อยากกิน
เดี๋ยวพวกหนูจะลงไปนอนกิ้งกันนะ
ได้
พี่ถ่ายคอนเทนต์ให้ครบทุกคนนะ อันนี้จะเขาดาวสามคน
ถ่ายไงวันเนี่ย
แค่กดกดปุ่มสีแดง
หมุนพร้อมกันนะ
ใช่ใช่
เอาตรงนี้เลยนะ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เอาให้เห็นครบทุกคนใช่ไหม
ซ้ายหมุนขวา
ไหนไปด้านซ้าย มันจะเป็นเทเลทับบี้แล้วก็อีกรอบเป็นเทเลทับบี้เต
ไหนอะดูหน่อย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ขอดูด้วย มองไม่เห็นอ่ะ เออ น่ารักดีว่ะ
เดี๋ยวซูมแล้วจะให้คนแท็กนะ
สวัสดีค่ะ
โปรดมาตีกอล์ฟที่เมืองของฉัน ตอนนี้รู้สึกเย็นสบายแล้วก็วิวสวยมากเลย
ถูกต้องแล้ว
เล่าอะไรให้ฟัง ขับรถไปกับแคดดี้ก็เลยจะเก็บคอนเทนต์ว่า เนี่ยแคดดี้คะที่นี่อากาศดีไหมแคดดี้บอกดีค่ะสักพักหันมาพูดว่าดีที่ไม่ตาย
โบ๊ะบ้าอยู่
แล้วช็อตสองเก็บวนไปเก็บคอนเทนต์ใหม่ ก็บรรยากาศดีเตรียมกับแคดดี้แล้วว่าจะพูดอะไรนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าแคดดี้อีกฝั่งหนึ่งตะโกนมาเลยพาแม่มึง ลงไปตายแน่
โอ้ยวันวัน
โบ๊ะบะมาก
รีวิวรถนครชัยแอร์ให้เขาหน่อย
รีวิวรถนครชัยแอร์นะคะวันนี้วันกลับนะคะ ทราบไหมคะว่าเบาะมันนวดได้
ไม่ทราบไม่รู้มันชาร์จแบตได้
ใช่รู้แค่ว่าชาร์จแบตได้มันนวดได้นะคะ
ยังไงเหรอคะ
นี่ มันกดตรงบอกเพื่อนด้วยใครได้แล้วบอกเพื่อนด้วยค่ะ
Oh my god กดสีแดงเหรอ
ใครนี่
ไหนวะได้เลย
เพิ่งรู้
วันกลับ
หนูกลับกับรถนี้ก็ได้ Oh my god ว้าวมากแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ว่าชาร์จแบตได้ตรงนี้ด้วย
วันกลับแล้ว
อะไรอ่ะ
นวด
มีด้วยเหรอ
เบาะนวด
ด้วยเหรอ บอกมุมเลยค่ะ อ๋อเบาะหลังไม่ใช่ วี ไอ พี
ได้ มันเปิดได้
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยได้มาตั้งนานเพิ่งไหนอ่ะขอจำหน่อยมันมาเบาๆใช่ไหมอ๋ออ๋องั้นมันมาแล้ว
มาแล้ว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 
เป็นไงบ้างคะ
สบายมากเลยค่ะ
กลับแล้วค่ะวันกลับแล้วค่ะ
นี่หนูขอวนรถอีกรอบหนูเพิ่งรู้ว่ามันนวดได้อ่ะ
แล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ไปพลัง
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ได้กลับสักที
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ อะไรคะเกิดอะไรขึ้น
เกิดขึ้นที่ว่าเด็กๆไม่อ่าน breakdown กัน แล้วคือใน breakdown เราเขียนว่าวันนี้ต้องใส่เสื้อกอง กางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบ แต่หันแผ่นกล้องไปดูสวยงาม
เบอร์ห้านะคะ
สวยงาม
สวยงาม สวยงาม อ้าว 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 อ้าว
ไม่ใช่เสื้อกอง อันนี้ยังไหวตัวทันในกลุ่มหนึ่ง
เหมือนมาก
เสื้อขาวรองเท้ากางเกงด
ไม่ถูกตรงไหน
ไม่ถูกตรงไหน ไม่ถูกตรงที่เปิดพบออกมาเปิดพบออกมา ไม่มี
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ให้อภัยกันได้ไหม
ขอโทษได้ไหมล่ะ
บอกว่าไม่มี breakdown breakdown ตัวเท่าบ้าน dress code เขียนเลยเสื้อยืดกองสีขาว
ที่ Creator Affiliate นะคะ อย่างเช่นอ่ะเมื่อวานนี้เป็น match ของนาตาเลียกับป๊อปปี้นะคะ อย่างอันนี้อย่างนี้นาตาเลียขายได้ค่ะเราก็เอาดูว่านาตาเลียขายอะไรได้อ่ามีโลชั่นออร่าแล้วก็บวกไปเลย สองร้อยหกสิบเก้า นะคะ นี่นะคะ พอเราบวกเสร็จปุ๊บเราก็มาดูต่อไปว่าเออออเดอร์ต่อไปใครขายได้นะคะ อย่างนี้นาตาเลียก็ขายได้แล้วก็บวกไปอีกค่ะร้อยเก้าบวกอีก อันนี้เท่าไหร่ห้าห้าศูนย์นะคะ แค่นี้ค่ะ
แค่นี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อัตโนมือ
อัตโนมือนะคะโมพอดี
เอาเร็วพี่นานามาซื้อของกล่องจุ่มหน่อยช่วยซื้อหน่อยเร็ว นางงามก็ต้องประกวดลูกก็ต้องเลี้ยงของก็ต้องขายลดไหมล่ะ คุณแม่สู้ชีวิต
กองสภาพในกอง
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเพิ่งดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้สีอะไร เอ้ยอยากสีม่วงหรือไม่ก็สีแดง
เริ่มของ
ห้าร้อยเก้าสิบนี่ได้ตัวนี้
แสนหนึ่ง
อ่ะฉันจุ่มอันนึง
เอาแป๊บนึง
อันนี้หมดแล้ว
วันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก พรุ่งนี้จะเพิ่มเลยสองบล็อกสามบล็อกไข่ฉ่ำบอกแล้ว
เอ๊ะเรียนอะ
Morning, morning, morning. Welcome to class. Today we clear class extravaganza. Big, big jug.
ก็แบบมาช้าแต่ว่าได้เลย
ขออนุญาตนะทำเป็นมีมก่อน อุ้ยฉันจับได้อะไรนะ
เพื่อนก็คือเอาไปแล้วเออ
แค่อวดหน่อยเจ้าของ
เออเจ้าของอวดหน่อยก่อน
นี่น่ารักไหมคะน้องจะเป็นตัวสีฟ้าๆแล้วก็เป็นลุงลุงๆสีตาข้างในก็คือแบบอ่าจับครั้งแรกได้ secret เลย พี่อ่ะวิดีโอคอลมาแล้วหนูบอกว่าพี่แพทเอากล่องนี้จำได้ไหมเออแล้วหนูใครเป็นคนจับหนูจับ
เปล่าพี่กำลังจะจับเอาสองอันนั้นอยู่แล้วไงแต่พี่ก็ยื่นคืนเลยเอาอันนี้ หยิบตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าจะซื้อสองกล่อง เสร็จปั๊บนึกถึงน้องว่าน้องเอาไหมถ้างั้นเดี๋ยวพี่เสียสละพี่จะเลือกตัวนี้แล้วตัวเนี้ยเออพี่เก็บไว้หรือว่าน้องจะเอาอันนี้
กูเสียสละ
ไม่แต่พอแต่พอมาถึงอ่ะก็คือตัวเองอ่ะแกะของตัวเองแล้วนะหนึ่งกล่อง แล้วก็บอกว่าอันนี้ของเธอโยนมาอ่ะสุดท้ายจ่ายเงินก็ได้อ่ะกระดาษกระแดะเออ
สรุปฉันให้โชคเธอนะถ้าฉันไม่โทรหาเธอเธอไม่ได้หรอ
เราต้อง soft ลงเพราะว่าเราควรล้นบ้างอะไรบ้างวันนี้ล้นได้ drag ให้อภัยได้เสมอ drag ไม่มีถูกผิดนะ
Wear blazer
A blazer
มันบาง มันบาง
ทีมสีขาว หมายเลข สิบหกเบอร์หนึ่ง สิบเอ็ดเบอร์สอง สิบเก้าเบอร์สาม
ดูแบบ
นะ
ประสบภัย
แขนหายเป็นคนแขนขาดค่ะ มันหนาวมากอ่ะ ใช่ มันต้องเป็นเสื้อแขนยาว อันนี้เล่นไม่ได้หนาวอ่ะ
ชีวิตรันทดสงสารแม่หมิว นอน
ทุกคนคะ
ยืนห่ม
เราอยู่แอนตาร์กติกากันหรือเปล่าคะ ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะผ้าห่มไม่มีผ้าห่มซักอยู่มีแค่นี้ นี่ก็คือ
เหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือตอนเนี้ยความรู้สึก ตอนแรกไม่เอาเสื้อมาคิดว่าคงไม่หนาวหรอกเฉยๆ โอ้โห
วันนี้ร้อนแน่เลยเพราะปกติไปไปฮออย่างเงี้ยมันจะร้อน
ไม่คราวที่แล้วไง ตอนที่กาล่าร้อน เอาเสื้อไปไม่ได้ใช้แต่วันเนี้ยหนาวฉ่ำเลยจ้า นั่งแบบสั่นเลยจ้า
หนาวมากค่ะ หนาวจริงค่ะ เราไม่ได้อยู่กันที่มาเล
หนูอ่ะจะเต้นไม่ได้เพราะว่าหนาวนี่แหละ
ที่นี่คือแอนตาร์กติกจริงๆเรียนวิชาเอาตัวรอดจากพี่ค่ายทหารมาแล้วบอกว่าเอาตัวรอดในสี่ทวีปให้ได้
แอนตาร์กติก
แต่ถ้าหนาวก็คือตายไปเลย
ตาย One moment ไหนเอออ๋อไม่ใช่แล้วเหรอไม่ใช่ อ๋อ คนละหนาว
นางก็คนเยอะ
พรุ่งนี้มามานี่
หนาวอ่ะ
ผ้าห่มมาด้วยนะนี่เห็นไหมเป็นนางหนาว
คนลุกไปหมดแล้ว
หนาวจริงทุกคนดู
ไม่ตลก
ไม่หนาวเขา
พอดีบ้านเกิดอยู่เมืองหนาว
เมือง
เมืองไหน
สาม present ค่ะ
อ่าไม่ต้องแย่งกันนะคะทั้งคู่อาหารหวานมากตัดขานะคะ
ใช่
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าดีดหรือดูดกัญชามานะคะ โอเคนะคะเรียงหนึ่งสองสาม
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหมายเลขสามค่ะ
นะคะ
MUT คุณหมอครับเมื่อพร้อมแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วครับ
อีกแล้วค่ะ
คีโมเลยค่ะทุกคน
มีคนเป็นมะเร็งค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้
หนาวจนขนลุก
ขนลุก
ไม่เรื่องไฟ
ตู้เย็น
เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนฟักไก่
ฮะ
ตู้เย็นบ้านใครไม่พอเอามาได้เลยนะคะ
นี่นะคะตอนนี้นะครับผู้เข้าประกวดทุกท่านเนี่ยก็กำลังแต่งหน้า ซึ่งนาตาเลียมาเนี่ยก็พยายามจะมาถามช่างว่าต้องเติมอะไรบ้างที่หน้านะคะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าหน้า drop มากนะคะ ก็แบบ ปากก็ยังไม่ทาสีตาก็มีสีเดียวแล้วก็แบบปัดไม้คาร่ามาเฉยๆเหมือนงานแต่งงานนี่คือมั่นเช้าดูดิอุ้ย ผู้ประกวดทุกคนนะคะก็เริ่ม
เริ่มไม่ใช่คน
มีการบวชกันด้วยนะคะ
ร้อน
ใช่นะคะตรงนี้ก็จะมาจากวัดสุทธินะคะ ส่วนนั้นเนี่ยเป็นวัดมหาพุทธารามนะฮะอันนี้เป็นผสมบทหมู่
นี่เห็นไหมล่ะ ไอ้ไอ้อ๋อยัง
Action.
สวัสดีค่ะ
ได้แล้วตัวมีมันนี้ได้แล้ว
สวัสดีปานิโม สวัสดีปานิโม
ปีนี้ไม่ใช่ปวดแล้วใกล้ตาย ฟิลใกล้ตายแบบเพิ่งขึ้นมาจากโรง
มันมาจากอะไร มาจาก เอ็ม วี อะไร มาจาก เอ็ม วี อะไร
นะคะคือแม่มดในอาณาจักรของกวางเป็นผู้ทำนายทายทักว่าใครจะอยู่ใครจะรอดใครจะตายใครจะไปเป็นทหาร robot ที่เราสร้างขึ้น เอ ไอ ที่สร้างขึ้นโดยแม่ทัพใหญ่ของเรานี่คือแม่ทัพใหญ่ของเรานะคะแม่ทัพใหญ่การเพื่อไปสังหารสัตว์ประหลาดเลย สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
หนึ่งสองสาม
บีมบีมสัตว์ประหลาดนี่นะคะสัตว์ประหลาดที่เราต้องออกล่า
จะหนาวหนาวหนาว
เนี้ยยังสวยเลยอ่ะจริง
เอา
เนี้ยยังสวยอยู่เลย
ก็คอนเซปต์อะไร Beauty of Pain
สวยห้องเนี้ยมองข้างนอกมามองเข้ามาเหมือนอะไรรู้ไหมโรงพยาบาลจิตเวช
ไม่ได้บ้าค่ะไม่ได้บ้า
หนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน
Battle กันนะฮะ เราจะเดินออกมาทั้งหมด
จะบอกเลยค่ะว่าสำหรับแคมเปญวันนี้เนี่ยน้องๆทั้ง สี่สิบ คน Set Zero นะคะ
สวัสดีครับ หล่อหล่อมาก วันนี้นะคะทีมงานบอกว่า
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้
ใช่ เมื่อคืนเลย ตอนหนึ่งทุ่ม
พี่โมนะ
เขาเหนื่อยกว่าที่คิดนะ คิดว่าแบบคนที่เขาแต่งแดรกเขาจะเหนื่อยขนาดไหนวะแบบ
ออกไปแป๊บเดียว
เออต้องเต้นต้องแบบอะไรแบบเนี้ยสุดยอด
โรงพยาบาลจิตเวช โรงพยาบาลจิตเวช
คุณหมอมาแล้วค่ะ
โรงพยาบาลจิตเวช
เออหนูไม่ได้บ้านะคุณหมอ
ไม่ได้บ้า
แรงมาก
ฉันจะเหนื่อยจนกรี๊ดอ่ะ ฉันเหนื่อยแทบตาย
สองเจ็ดครับ
คนไข้ปวดหัวแล้วค่ะมีคนเลือดไหล คนเลือดไหลเอ้ยเอ้ย
อุ้ย ก็ไม่รู้สินะ ก็ชนะอ่ะ ก็ชนะอ่ะ
ห้องนี้เครียดจังค่ะ
เท่ากันกำลังเรียงผังที่นั่งค่ะแล้วนี่ก็สปอนเซอร์แต่ละคนก็ขาดไม่ได้หลุดไม่ได้สักไวขายก็กลัว เพราะว่าถ้าบัตรทั้งหมดไปแล้วมีให้สปอนเซอร์นั่งก็ อีกแล้วเพราะว่าเรามั่นใจว่าบัตรเราออกไปมันต้องหมดทุกที่นั่งอยู่แล้วค่ะคุณกันค่ะ
หากคือนั่งพันห้าจะดอยไหมก็ไม่ดอยนะนี่
จะบอกว่านี่ step การเดินก็คือเขาจะเดินกันแบบอย่างนี้เลย ทุกคนจะเห็นนางงาม
คำถามในเพจนางงามว่าเห็นตูดหรือเปล่า
ไม่สิเราก็ตูดบ้างหน้าบ้างได้เห็นครบทุกคนขนาดนั่งหน้าตรงนี้กรรมการตรงนี้ก็ต้องเห็นตูด
เออ
เออข้างนี้ก็เห็นหน้า
เพราะสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องเดินกลับเข้ามาในนี้ค่ะ
ถูกมันจะไปเห็นตูดได้ยังไง
นี่ปีนี้เดินยาวเลยค่ะ ฝั่งนี้มาฝั่งนี้
จบ
แล้วก็วนกลับตรงนี้ค่ะ
จบ
จึง
เพราะฉะนั้นแฟนๆคะ คิด คิดหน่อย
คิดหน่อย
ขอบคุณทีม production จากไลฟ์โฟด้วยนะคะ ที่อ่ารังสรรค์เวทีออกแบบเวทีแล้วก็ stage แบบเนี้ยมาให้พวกเรานะคะนี่คือปังมากนะคะ
เช่ามาแล้ว เช่ามาแล้วใช้ให้คุ้ม
สามแปดด้วยค่ะ
หมอไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ แต่พวกเรา MUT นะคะ ไม่เคยเชื่อเลยค่ะ โอเคครับ ใครคิดว่า
Day I live, I want to be.
เอาละเอาละ ค่ะ ขอชื่นชมความเต็มที่ของทั้งสองคนในรอบนี้
ผู้ที่ตัดสินชี้ชะตาขาดของการแข่งขันในครั้งนี้
โอเค
ขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการนะคะกับ MUT ศูนย์เจ็ดมหาสารคามพร้อม สามสองหนึ่งนี่
มันปลดปล่อยอะค่ะ
ฮัลโหล congratulation
อุ้ยเอามงหาย ขอบคุณค่ะหล่นประมาณสิบล้านรอบสนุกมาก สนุกมากวันนี้ค่ะ ได้ปล่อยแบบปล่อยจอย ปล่อยใจได้ทำเต็มที่อยากทำอะไรทำวันนี้คือคำว่าอยากทำอะไรทำกันจริง ๆ ทุกคน ทุกคน energy ดีมากวันนี้เราได้สวมวิญญาณเป็นพี่กะเลย แล้วก็ได้รู้ว่าการเป็น drag มันไม่ง่ายเลย inner มันอยู่ข้างในวันนี้ได้เอาออกมาเฉยๆ เออ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคนดูอะ enjoy แน่นอน เพราะว่าคนที่อยู่ในฮอลล์ในสถานที่จริงเองก็ทุกคน enjoy มาก รวมถึงตัวนักแสดงตัวเอ่อผู้เข้าประกวดเองก็สนุกกันมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจมาก ถ้าวันนี้มี สี่สิบ รางวัลทุกคนก็ได้หมดเลย เพราะว่าทุกคนเก่งหมดสุดๆค่ะ แล้วเวลาเตรียมตัวกันไม่เยอะเลยทุกคน เสื้อผ้าหน้าผมชุดไปหามาจากไหนกันเนาะเก่งมากๆชุดวันนี้ก็เพิ่งทำหนึ่งวันท้วนเหมือนกันชุดทุกชุดที่เห็นหนึ่งคืนเท่านั้น
เห็นไหมล่ะ
คำถามเดิมคำถามที่ถามเมื่อกี้สระผมยังไง สระผมยังไง ล้างตัวยังไง
ช่วยด้วย
ล้างตัวยังเสร็จกี่โมง
ขนตายังไม่ถอด
ขนตา
ถ้า อาบน้ำไม่เสร็จพรุ่งนี้ลุคที่กองวางไว้ เราจะมาด้วยชุดนี้ นี่คือสีที่งิ้วใช้ สีที่ทาแบบงิ้วเลย จบที่เราให้
ฝากกันด้วยการบวชชีนะ มงหะ
หงายแล้วหงายอีกก้มแล้วก้มอีก
เห็นไหม
ความจริงไม่ใช่ค่ะ มันคือแผนค่ะ
มันคือตาจีจี้
แผนคือเราอยากให้แม่ปุ้ยสวมมงให้เรา เราก็เลยทำตก
พี่ปุ๋ยค่ะคือที่
คนตายาวขนาดนั้นเลย
เลยเอาเลยสร้างดราม่าเลยเร็ว
โอ้โห
โอ้โห
จึงไม่ได้หลอกแค่ขวาแล้วซ้ายให้พ่อช่วยฟ้าเก็บขาด้วยนะ
อะไรอ่ะโอ้โห
เลิศอ่ะ